สวัสดีค่ะ ชื่อปรวิไลวรรณ ประทุมวงศ์นะคะ เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะ ตอนปริญญาตรีก็เรียนสาขาออกแบบ ศิลปะอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่า Industrial Design นะคะ แล้วก็จบปริญญาโทที่คณะสถาปัตย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสาขา Urban Management ก็เป็น ศิษย์เก่า ถ้าเป็นระดับปตรีก็ สถาปัตย์รุ่นรุ่น สิบสอง ปัจจุบันนะคะเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง SAFETist Farm ค่ะ แล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจด้วยค่ะ เหตุผลที่มาทำ SAFETist Farm ที่ริมคลองบางมดตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเอ่อเราเห็นคนรอบตัวเราอะเริ่มเสียชีวิต เพราะเป็นโรคมะเร็งมากขึ้น ทีนี้เราก็เลยไปได้รู้ว่าสาเหตุหลักๆของการเป็นโรคมะเร็งมันคือเรื่องของพฤติกรรมการกิน แล้วก็เรารู้เลยว่าอาหารในปัจจุบันที่เราบริโภคอะค่ะมันไม่ได้ เป็นผักที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงที่เราจะได้ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลคนที่เรารักด้วย ด้วยการที่ศึกษาเรื่องเกษตรอินทรีย์ ผักออร์แกนิกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ณตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเราอาจจะยังไม่มีพื้นที่ในการทำการเกษตร แล้วก็เรายังไม่มีความรู้ด้วยนะคะ แต่พอจังหวะโควิดเข้ามาก็เลยก็เลยได้พื้นที่แห่งนี้ที่อยู่ริมคลองบางมดนะคะ จริงๆเนี่ย จะบอกว่ามีความผูกพันกับคลองบางมดมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ ปอกับเพื่อนๆแล้วก็กับอาจารย์จีนะคะ อาจารย์กัญจนีพุทธิเมธีคณะสถาปัตย์นี่แหละค่ะก็ทำโครงการพัฒนาคลองบางมดผ่านเทศกาลชื่องานบางมดเฟส โดยที่มหาวิทยาลัยก็ให้การสนับสนุนมา สามปีสี่ปีนะคะ เราก็รู้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นคลองที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็อยู่ยาวนานเมื่อก่อนเป็นสวนส้มบางมด แล้วก็ดังมากนะคะ เราก็รู้ว่าคลองบางมดมีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมาย แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะอยากจะมาอยู่หรือว่าอยากมาทำอะไร แต่พอเราได้มาทำงานเรื่อยๆค่ะ เราเห็นความน่ารักของพื้นที่ก็คือ ชาวบ้านก็ยังพายเรืออยู่ ขับเรือ คนยังมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับคลองแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากเลย แล้วก็พอเราได้อยากจะทำเกษตรเนี่ย เราก็เลย ได้มาใช้พื้นที่อย่างนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ของเพื่อนเรานะคะ ได้มาเช่าแล้วก็ได้มาเริ่มต้นทำการเกษตร แล้วก็เรียนรู้ในการปลูกผักเนาะถ้าเราปลูกบนดินมันก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่แบบน้ำน้ำกร่อยดินเค็ม เราก็ใช้วิธีการยกแปลง แล้วก็ปลูกผักบนแปลงบนกระถาง กลายมาเป็น SAFETist Farm ในปัจจุบันค่ะ จริงๆ ตอนแรกตั้งใจทำฟาร์มเนี่ยคือปลูกผักกินเอง พอปลูกผักได้เยอะๆค่ะ ก็เลยแบ่งปันให้เพื่อน แบ่งปันให้คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรารู้สึกเอ๊ะถ้าเราจะปลูกไปแบบนี้เรื่อยๆเราเราน่าจะ <laughs> เราน่าจะขาดทุนแน่เลยคือ เราก็ต้องคิดเรื่องของความยั่งยืนด้วย แล้วก็เริ่มคิดว่าจะทำยังไงมันเป็นธุรกิจ แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วก็ดูแลเพื่อนๆในทีมได้ เพราะว่าเราทำงานเรามี partner หลายคนใช่ไหมคะ ก็เลยทำเป็นสมาชิกตะกร้าผักค่ะ ก็เป็นตะกร้ารายเดือนเนาะ ละแวกรอบฟาร์มเราเนี่ยประมาณไม่เกินสิบกิโลเมตรเราก็ส่งให้เนาะก็ส่งให้เดือนละสี่ครั้งค่ะผักก็จะเป็นเหมือนตะกร้าสุ่มคือเราเราอยากส่งเสริมให้คนกินผักหลากหลายนะคะก็เป็นสมาชิกเริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับไซส์ใหญ่หน่อยนะคะก็ไม่อันนี้ไม่รวมค่าขนส่งเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่ที่ที่ทุกคนสามารถสนับสนุนได้ก็คือสมัครเป็นสมาชิกตะกร้าผักแล้วถ้ายิ่งอยู่ใกล้มหาลัยเนี่ยนะอยู่ที่มหาลัยก็เราอยู่ใกล้กันอยู่แล้วก็ส่งได้นะคะอันที่สองก็คือเป็นเอ่อเราจัดกิจกรรมค่ะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ one day trip หรือว่ากิจกรรมการเรียนรู้ให้กับองค์กรค่ะ ก็ที่นี่ก็ทำงานกับโรงเรียนดรุณศิกขาลัยด้วยได้พาเด็กๆจากโรงเรียนรุ่งอรุณมาทำกิจกรรมที่นี่ด้วยค่ะก็มีโรงเรียนทางเลือกหลายๆโรงเรียนก็พาเด็กๆมาเรียนรู้ที่นี่นะคะรวมถึงโรงเรียนสวนกุหลาบด้วยค่ะที่นี่จัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเรียนรู้เรื่องธรรมชาติหรือกิจกรรมทำอาหารทำกับข้าวก็ได้หมดนะคะที่ผ่านมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเราก็ได้ทำโครงการวิจัยด้วยค่ะเกี่ยวกับ Learning City ก็คือเปลี่ยนชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะที่นี่ก็คือนับว่าเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่เรายินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่ใกล้เกษียณก็มาเรียนรู้ที่นี่ได้ตอนนี้เราก็เปิดคอร์สสอนปลูกผักด้วยค่ะก็สามารถติดต่อติดตามหน้าเพจได้ค่ะก็มาเรียนได้แล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือมหาวิทยาลัยจะมีนักเรียนต่างชาติใช่ไหมคะมาแลกเปลี่ยนอ่าเป็นประจำทุกเทอมเลยค่ะที่นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ exchange program แบบให้นักศึกษาเขาได้สัมผัสวิถี local local วิถีท้องถิ่นนั่งเรือมา ทำขนมครกทำชาไทยแวะสวนมะพร้าวแวะสวนส้มอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนในในพื้นที่แถวนี้ด้วยก็เป็นกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วเป็นประจำนะคะหลักๆเลยก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีผักขายค่ะอนาคตก็อยากจะเปิดเป็นฟาร์มสเตย์นะคะฝากติดตามด้วยค่ะ จินตนาการเนาะว่าถ้าให้ทุกคนนึกถึงว่าเอ๊ะสวนผักเกษตรอินทรีย์หรือผักออร์แกนิกที่ปลอดภัยไร้สารเคมีใกล้บ้านเราอะอยู่ตรงไหนทุกคนอาจจะนึกไม่ออกนะ เออทุกคนอาจจะนึกว่าเออจะต้องไปร้านร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นที่ราคาอาจจะสูงใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องกินผักที่ปนเปื้อนด้วยทำไมเราไม่มีศักยภาพในการที่จะทานอาหารที่ดีและปลอดภัยได้คือโมเดล SAFETist Farm เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Farm Based Learning เนาะ เราอยากให้มีพื้นที่แบบนี้ทุกเขตเลยในกรุงเทพมหานครมีที่ประมาณได้สองไร่แล้วทำเกษตรอินทรีย์แบบนี้ อย่างน้อยคนได้มาเรียนรู้อย่างน้อยเรามีอาหารที่ดีปลอดภัยทานเองได้อยากจะส่งเสริมให้เกิดการปลูกผักแบบนี้ค่ะทั่วกรุงเทพเลยแล้วก็ทั่วประเทศเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้มันเป็นธุรกิจที่ถ้าเรานึกถึงเกษตรกรคือเรารู้สึกว่า เขาอยู่ไม่ได้เขา เขาทำเกษตรแล้วเขาแบบเขาไม่รวยหรอกอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า มันอยู่ได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็แบบให้มันมีมูลค่ามากขึ้นเหมือนที่เราทำอะค่ะก็คือ จัดกระบวนการเรียนรู้ รับลูกค้าต่างชาติหรือเพิ่มสินค้าและบริการที่มันตอบโจทย์เรายินดีที่อยากจะเหมือนกับให้คำแนะนำกับที่อื่นด้วยค่ะก็อนาคตวางแผนว่า SAFETist Farm แบบเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นในอีกหลายจังหวัดเราใช้ชื่อว่าแนวคิดนี้เนาะว่าเป็น self sustain community ก็คือเป็นทั้งฟาร์มเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยด้วยค่ะคือในอนาคตพี่เองนะคะและเพื่อนๆกำลังจะสร้างบ้านอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้แหละค่ะเหมือนมาทำเป็นพื้นที่ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตนะคะรู้ไหมคะว่าค่าอาหารที่เราจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ที่นี่พอเราอยู่ด้วยกันนะคะเราอยู่กันประมาณสักสิบสี่คน เราก็เลยใช้วิธีการใช้ครัวกลางผักเราปลูกเองกินเองใช่ไหมคะแล้วก็มีบ่อปลาปลาเราก็ไม่ต้องซื้อเราจ่ายค่าอาหารแค่เดือนละห้าร้อยเองค่ะสิบสี่คนคนละห้าร้อยบาท คือมันเป็นวิถีชีวิตของการอยู่ด้วยกันแล้วสามารถลดค่าใช้จ่ายได้จริงเพราะว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยค่ะ วันหนึ่งสองร้อยก็อาจจะไม่อยู่นะเดือนหนึ่งเราอยู่ได้ห้าร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยคืออันนี้อยากให้เป็นโมเดลที่มันสามารถเอาไปขยายผลและใช้ที่อื่นได้ด้วย ยิ่งเราอยู่ด้วยกันเยอะๆค่ะการการแชร์ทรัพยากรร่วมกันมันก็จะยิ่งถูกลงแล้วก็เราได้ช่วยเหลือกันและกันและอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะก็คิดว่าโมเดลนี้อยากจะเป็นโมเดลที่ เอส เอส ซี ตัวเนี้ยที่เราคิดไว้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์จรุงศักดิ์เนี่ยค่ะอยากให้มันเป็นโมเดลที่มันขยายไปได้แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยก็คือทั่วโลกจะต้องมาดูงานที่เราแล้วก็มาศึกษาดูงานที่พื้นที่แห่งนี้ค่ะ ไปที่ Facebook Page นะคะ SAFETist Farm ค่ะแล้วก็ Inbox มาได้เลยนะคะมีแอดมินคอยตอบคอยให้ ข้อมูลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ ผัก หรืออยากจะมาเที่ยวมาแวะดู หรือมาเฉยๆก็ได้ค่ะ